เคยมีลูกค้าบ่นว่า ค่าตัดผมแพงหรือเปล่า มีครับผม มีครับ แล้วก็มีบ่อยด้วยนะครับ คือร้านผมเนี่ย ถ้าพูดถึงทำเลการเปิดร้านของผมเนี่ย จะอยู่ในตัวเมืองนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นอำเภอหรือว่าเป็นหมู่บ้านนะครับ จะพูดถึงในมุมของของร้านตัดผมที่อยู่ในเมืองนะครับ กับราคาจะตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท ถามว่าผมต้องลงทุนอะไรบ้างนะครับ ใบมีดโกนนะครับ ค่าไฟ ค่าสึกหรอ อุปกรณ์นะมันมีบริการอะไรบ้างนะครับหนึ่งโกนหนวด โกนเครานะครับ โกนหนวด โกนเครา อันนี้ก็เพิ่มไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับร้านผมนะครับ ผมถือว่าไม่แพงนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีคนบ่นไหมก็มีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่ยังคิดว่ามันแพงนะครับ ก็อยากให้ลองมองกลับกันนะครับว่า ถ้าเกิด <coughs> เราตัดเองนะครับ ผมถามถ้าถ้าถามเราก่อนว่าถ้าเราอยากได้แค่สั้นนะครับ ก็แนะนำว่าลองซื้อแบตเตอรี่ไปตัดเองนะครับ ว่า มันมันประหยัดกว่าที่จะมาตัดร้านหรือเปล่านะครับนะ เพราะว่าผมมองว่าทุกวันนี้นะครับ ช่างก็เงียบนะครับ ถ้าคุณไม่มีกลยุทธ์การ เรียกลูกค้าจริงๆนะครับ หรือว่ามัดใจลูกค้าไม่ได้จริงๆเนี่ยจะเงียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ทุกวันนี้นะครับแบตเตอเลี่ยน มีขายเยอะมาก นะครับ หาซื้อง่ายนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อค่อนข้างเยอะเยอะเลยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอตอไม่ว่าจะเป็นส้มแดง ระแวงหลอนอะไรเอ้ยไม่ใช่ มีหลายช่องทางมากเลยนะครับ สมัยก่อนเขาจะใช้หวีไล่ไล่ไล่นะครับ คือใครใช้หวีไม่เป็นเนี่ยคือตัดตัดยากตัดไม่เป็นเลยนะครับ ทุกวันนี้มันมีฟันรองนะครับ เออ มีฟันรองตัดง่ายนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้จากช่องทางออนไลน์นะครับ เยอะครับ มีคนสอนเยอะครับ บางคนเข้าใจง่าย อาจจะสร้างอาชีพได้เลยนะครับ เรียนไปเรียนมานะครับ เก่งนะครับ ถ้าคุณคิดว่าแพง ก็ลองสั่งแบตเตอรี่มาตัดเองนะครับ แต่ถ้ามันตัดแล้วไม่ไม่ถูกใจสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาแก้ที่ร้านตัดผมนะครับนะก็อยากให้ลองมองใน มุมของช่างตัดผมนะครับ ก็คือไม่แพงนะครับผมนะ เพราะว่าผมต้องใช้เงินในการไปเรียนนะครับ เพราะสมัยที่ ผมผมเรียนเนี่ยผมก็ต้องใช้เงินในการไปเรียน ผมต้องสละงานนะครับ งานประจำเพื่อจะไปเรียนจริงจัง เพื่อจะมาตัดผมนะครับ นะ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีการสึกหรอนะครับ อย่างใบมีดโกนเนี่ยก็คือหลักๆเลยนะครับ ผมไม่ใช้ซ้ำแน่นอนนะครับ ถ้าใช้ซ้ำผมก็ไม่บ่นหรอกนะครับผม โอเคก็ อยากให้มองในมุม ของช่างตัดผมนะครับ ว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นตามบ้านนอกถามว่าผมตัดห้าสิบบาทหกสิบบาทได้ไหมได้ครับผมนะ ผมไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับ ผมเปิดร้านในบ้านแล้วผมก็ตัดได้ แต่นี่ผมเสียค่าเช่าด้วยนะครับ นะครับ เสียรายปีอีก เสียค่าอะไรวะเขาเรียกว่าค่าค่าตงค่าอะไรสักอย่างเนี่ยเออมันต้องเสียนะครับ ค่าขยะ ค่าขยะก็มีนะครับ หลายอย่างนะครับผมนะก็เห็นใจ ช่างตัดผมทุกคนนะครับ ก็ ราคาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากขึ้นอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่เขาเช่านะครับมันจำเป็นต้องขึ้นนะครับผมเพื่อจะอยู่ได้นะครับอ่าก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากร้านตัดผมชายอุทัยบาร์เบอร์ด้วยนะครับอยู่สี่แยกตลาดสดสุรินทร์นะครับผมใครที่อยู่จังหวัดสุรินทร์หรือว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับมาลองใช้บริการได้นะครับผมนะบริการประทับใจแน่นอนนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ